บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ครับ ดำเนินรายการโดยผมวริศ ลิ้มทองกุล
และผมสุประชัยวุฒิชูวงศ์ครับ
ท่านผู้ฟังครับ เมื่อวันพุธที่ สาม กันยายนที่ผ่านมาที่กรุงปักกิ่ง ประเทศจีนมีงานใหญ่ก็คืองานรำลึกชัยชนะในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น และสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งปีนี้เป็นวาระครบรอบ แปดสิบ ปี โดยประเทศจีนได้จัดการสวนสนามที่จัตุรัสเทียนอันเหมินพร้อมกับเชิญผู้นำและก็บุคคลสำคัญจากชาติต่างๆเกือบ สามสิบ ประเทศเข้าร่วมพิธี โดยงานครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมงานในพื้นที่มากกว่า ห้าหมื่น คนเลยครับ
ใช่ครับ ถึงแม้ว่าจีนจะมีพิธีระลึกถึงชัยชนะในสงครามโลกเป็นประจำทุกปี แต่การสวนสนามและการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่นั้นไม่ได้มีกันบ่อยๆนะครับ เพราะว่าการจัดงานในระดับนี้ต้องมีการเตรียมงานอย่างมากมาย มีการฝึกซ้อมหลายครั้ง และมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ดังนั้นงานในปีนี้จึงมีความสำคัญมากเป็นพิเศษครับ
พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราจะเล่าถึงเบื้องหลังของงานรำลึกชัยชนะในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น และสงครามโลกที่จีนจัดขึ้นว่ามีนัยยะทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันยังไง และทำไมแต่ละประเทศในโลกถึงมีวันรำลึกการสิ้นสุดสงครามโลกที่ไม่ตรงกัน รวมถึงมีความเห็นและก็มีมุมมองต่อประวัติศาสตร์ที่แตกต่างกันด้วยครับ
คุณผู้ฟังครับ งานใหญ่ที่ประเทศจีนจัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม กันยายน มีชื่อเต็มๆอย่างเป็นทางการก็คือ วันระลึกชัยชนะสงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นของประชาชนจีน และสงครามต่อต้านฟาสซิสต์โลก จากชื่อนี้จะเห็นได้นะครับว่าจีนพูดถึงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยแบ่งเป็นสองสมรภูมิ คือสงครามต่อต้านญี่ปุ่นบนแผ่นดินจีน และสงครามกับฝ่ายอักษะซึ่งหลักๆก็คือนาซีเยอรมันและอิตาลีที่เรียกกันว่าฟาสซิสต์โลก
สาเหตุที่จีนแยกสงครามโลกครั้งที่สองออกเป็นสองสมรภูมิเช่นนี้ ก็เพราะว่าสงครามโลกครั้งที่สองในทัศนะของตะวันตกนั้นเริ่มต้นขึ้นเมื่อเยอรมนีบุกโปแลนด์ในวันที่ หนึ่ง กันยายน คศหนึ่งเก้าสามเก้า ทำให้สหราชอาณาจักรและก็ฝรั่งเศสประกาศสงครามกับเยอรมนีในเวลาต่อมา แต่ในประวัติศาสตร์ของจีน สงครามต่อต้านการรุกรานของญี่ปุ่นเริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบแปด กันยายน คศหนึ่งเก้าสามหนึ่ง ซึ่งญี่ปุ่นได้ทำการวางระเบิดรถไฟในแมนจูเรียใต้ไกลเมืองมุกเดน ซึ่งปัจจุบันก็คือเมืองเซินหยาง เมืองเอกของมณฑลเหลียวหนิงนั่นเองครับ การที่ญี่ปุ่นทำเช่นนี้ก็เพื่อเป็นข้ออ้างในการบุกรุกและก็ยึดครองดินแดนของประเทศจีน ดังนั้นฝ่ายจีนจึงถือว่าได้ทำสงครามต่อต้านญี่ปุ่นก่อนหน้าสมรภูมิในโลกตะวันตกจะเริ่มต้นขึ้นนานถึง แปด ปีครับ
นอกจากจุดเริ่มต้นของสงครามที่ไม่ตรงกัน ระหว่างประวัติศาสตร์ของจีนและชาติตะวันตกแล้ว จุดสิ้นสุดของสงครามก็ไม่ตรงกันอีกด้วย โดยชาติยุโรปรำลึกถึงวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง หรือ Victory Day ในวันที่ แปด พฤษภาคม ส่วนรัสเซียและประเทศอดีตสหภาพโซเวียตรำลึกในวันที่ เก้า พฤษภาคม เพราะว่ากองทัพเยอรมนีประกาศยอมแพ้ในวันที่ แปด พฤษภาคม แต่ว่าเมื่อเทียบเป็นเวลาในโซเวียตก็จะข้ามวันใหม่มาเป็นวันที่ เก้า พฤษภาคมครับ แต่ว่าสงครามฝั่งแปซิฟิกยังคงสู้รบยืดเยื้ออีกหลายเดือน จนกระทั่งญี่ปุ่นถูกสหรัฐทิ้งระเบิดปรมาณูที่เมืองฮิโรชิมาและนางาซากิ ทำให้พระจักรพรรดิฮิโรฮิโตได้ออกพระราชโองการยุติสงครามในวันที่ สิบห้า สิงหาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ญี่ปุ่นก็เลยถือเอาวันที่ สิบห้า สิงหาคมเป็นวันสิ้นสุดสงครามมาจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ แต่ว่าทัศนะของฝ่ายจีนไม่ได้คิดเช่นนั้นนะครับ เพราะจีนถือว่าพระราชโองการยุติสงครามของจักรพรรดิญี่ปุ่น ไม่ได้พูดถึงการยอมจำนนหรือการยอมแพ้ นอกจากนี้ถึงแม้จักรพรรดิญี่ปุ่นจะประกาศยุติสงครามแล้ว แต่ทหารญี่ปุ่นในหลายพื้นที่ก็ยังคงสู้รบต่อไป ดังนั้นจีนจึงไม่ถือว่าสงครามสิ้นสุดลงในวันที่ สิบห้า สิงหาคมครับ จวบจนกระทั่งวันที่ สอง กันยายน คศหนึ่งเก้าสี่ห้า หรือ พศสองสี่แปดแปด ที่รัฐมนตรีต่างประเทศของญี่ปุ่นในเวลานั้น ได้ลงนามในเอกสารยอมจำนนบนเรือ ยู เอส เอส Missouri โดยมีผู้แทนจาก เก้า ประเทศ ทั้งจีน สหรัฐ สหราชอาณาจักร และก็สหภาพโซเวียต ได้ร่วมเป็นสักขีพยานในเหตุการณ์นี้ จึงเป็นการสิ้นสุดกระบวนการทางกฎหมายของสงครามโลกครั้งที่สองอย่างเป็นทางการครับ
มาถึงตรงนี้คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยนะครับว่าในเมื่อญี่ปุ่นลงนามยอมจำนนในวันที่ สอง กันยายน แต่ทำไมจีนถึงเลือกวันที่ สาม กันยายนเป็นวันรำลึกชัยชนะในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น เหตุผลเบื้องต้นก็คือการสื่อสารในอดีตนั้นล่าช้าครับ ทำให้ประชาชนชาวจีนรู้ข่าวว่าญี่ปุ่นยอมจำนนช้าไปหนึ่งวัน แต่ว่าที่จริงแล้วยังมีเบื้องหลังที่ลึกซึ้งกว่านั้นก็คือ ประธานเหมาเจ๋อตงบอกว่าในเรื่องสำคัญสำคัญนั้นจีนจะต้องกำหนดมาตรฐานของตัวเอง ในเมื่อชาวจีนทั้งแผ่นดินรับรู้ว่าญี่ปุ่นยอมแพ้ในวันที่ สาม กันยายน ก็ควรกำหนดให้วันนี้เป็นวันแห่งชัยชนะ ไม่จำเป็นต้องยึดตามฝ่ายสัมพันธมิตรฝั่งตะวันตก
ใช่ครับ ช่วงที่สงครามสิ้นสุดลงนั้น ประเทศจีนยังอยู่ภายใต้การปกครองของรัฐบาลพรรคก๊กมินตั๋ง ที่มีจอมพลเจียงไคเชกเป็นผู้นำ และบรรดานักประวัติศาสตร์ชาวจีนก็มีการถกเถียงกันว่า จะใช้วันไหนเป็นวันรำลึกการสิ้นสุดสงครามดี จนกระทั่งประเทศจีนเปลี่ยนแปลงมาอยู่ภายใต้ระบบการปกครองของพรรคคอมมิวนิสต์ นายกรัฐมนตรีโจเอินไหลจึงได้มีมติคณะรัฐมนตรีในปีคศหนึ่งเก้าห้าหนึ่ง กำหนดให้วันที่ สาม กันยายน เป็นวันรำลึกชัยชนะสงครามต่อต้านญี่ปุ่นอย่างเป็นทางการมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
ครับคุณผู้ฟังเรามาพูดถึงไฮไลท์ของงานนี้ก็คือการสวนสนามกันบ้างครับ การสวนสนามของกองทัพจีนนั้นไม่ได้จัดกันบ่อยๆนะครับ โดยปกติแล้วการสวนสนามจะมีในวันชาติจีนคือวันที่หนึ่งตุลาคม โดยช่วงต้นๆหลังจากสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีนก็จะสวนสนามกันทุกปี แต่ว่าหลังจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เป็นต้นมาจะจัดสวนสนามทุกๆสิบปี คือวาระสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน ห้าสิบ หกสิบ และ เจ็ดสิบ ปี ส่วนการสวนสนามในวันรำลึกชัยชนะสงครามต่อต้านญี่ปุ่น เพิ่งจะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อ สิบ ปีก่อน ในวาระครบรอบ เจ็ดสิบ ปี และในปีนี้ก็จัดเป็นครั้งที่สอง ในวาระครบรอบ แปดสิบ ปี โดยทั้งสองครั้งมีประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเป็นผู้นำครับ
ครับในอดีตนั้นงานรำลึกชัยชนะสงครามโลกจัดกันเป็นการภายในของจีน มีการวางพวงมาลาที่อนุสาวรีย์วีรชน การเยี่ยมเยือนอดีตทหารโดยไม่มีการสวนสนาม และก็ไม่ได้มีการเชิญผู้แทนจากต่างประเทศมาร่วมงานอย่างคับคั่งเช่นในครั้งนี้นะครับ แต่ว่าในยุคของสีจิ้นผิงงานนี้ได้ถูกยกระดับความสำคัญขึ้นอย่างมาก ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับ ประการแรกก็คือจีนมองว่าตัวเองกลายเป็นพันธมิตรที่ถูกลืม บทบาทของจีนได้ถูกละเลย หรือถูกลดทอนความสำคัญในการเล่าเรื่องสงครามโลก เมื่อเทียบกับกองทัพสัมพันธมิตรของตะวันตก
ใช่ครับ จีนต้องการบอกให้โลกรู้ว่าการเสียสละของประชาชนชาวจีนในช่วงสงคราม ไม่เพียงแต่เพื่อพิทักษ์มาตุภูมิ แต่ยังมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จของฝ่ายสัมพันธมิตรในการเอาชนะสงคราม ถ้าหากจีนไม่ยืนหยัดในสมรภูมิทางตะวันออก การยุติสงครามโลกอาจจะล่าช้าออกไป หรืออาจจะถึงขั้นล้มเหลวก็ได้ครับ
เหตุผลอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คือจีนต้องการยืนยันว่าหลังสิ้นสุดสงครามโลก ไต้หวันได้กลับคืนสู่การปกครองของจีนอย่างสมบูรณ์ หลังจากตกเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นนานถึง ห้าสิบ ปี ในคำแถลงของกระทรวงการต่างประเทศของจีน กระทรวงกลาโหมจีนต่างยืนยันอำนาจอธิปไตยของจีนเหนือไต้หวัน ว่าเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ และมีสถานะทางกฎหมายจากมติสมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติที่มีขึ้นหลังสงครามโลกสิ้นสุดลงครับ
การที่จีนจัดงานระลึกวันสิ้นสุดสงครามโลก มีการสวนสนาม แสดงแสนยานุภาพอย่างยิ่งใหญ่ ยังเป็นนัยยะไปถึงโลกที่กำลังเผชิญกับการวางอำนาจบาตรใหญ่จากบางประเทศ ทั้งในด้านภูมิรัฐศาสตร์และทางการค้าครับ อย่างเช่นในแถลงการณ์ของนายจางเจี้ยนเว่ยทูตจีนประจำประเทศไทย ก็พูดอย่างชัดเจนนะครับว่าการรวมกลุ่มเพื่อปิดล้อมกีดกัน และการตัดขาดห่วงโซ่อุปทาน จะนำพามนุษยชาติไปสู่ทางตันที่ไร้ทางออก หรือพูดอย่างตรงไปตรงมาก็คือ จีนประกาศว่าแสนยานุภาพของจีนในวันนี้ไม่กลัวที่จะถูกข่มเหงรังแก และไม่ยอมให้ถูกย่ำยีเหมือนในอดีตอีก
แต่ว่าการจัดงานแบบเล่นใหญ่จัดเต็มของจีนครั้งนี้ที่นำทหารหลายพันนายมาสวนสนาม ขนอาวุธออกมาโชว์ก็ถูกมองจากชาติตะวันตกว่าเป็นการรื้อฟื้นอดีตและก็สืบทอดความเกลียดชัง เรื่องนี้เหมือนกับรัสเซียที่จัดการสวนสนามใหญ่ในวาระครบรอบ แปดสิบ ปีของการสิ้นสุดสงครามโลกในปีนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ถูกบรรดาชาติยุโรปกล่าวหาว่ารัสเซียหมกมุ่นอยู่กับลัทธิทหาร แล้วก็ใช้ประวัติศาสตร์เพื่อรองรับการรุกรานยูเครนครับ
ทั้งรัสเซียและจีนปฏิเสธข้อกล่าวหาเช่นนี้นะครับ เพราะว่าทั้งสองประเทศเผชิญกับการใช้อำนาจบาตรใหญ่ของชาติตะวันตกเหมือนกัน ในกรณีของประเทศจีน การรุกรานของญี่ปุ่นที่ยาวนานถึง สิบสี่ ปี ทำให้ทหารและประชาชนชาวจีนเสียชีวิตมากกว่า สามสิบห้า ล้านคน และมีความสูญเสียต่อทรัพย์สินมากกว่า หนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเฉพาะเหตุการณ์สังหารโหดที่เมืองหนานจิง เป็นเรื่องที่ชาวจีนทั้งมวลไม่อาจจะลืมเลือนได้
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจในการสวนสนามครั้งนี้ก็คืออาวุธยุทโธปกรณ์ที่จีนนำออกมาแสดงในครั้งนี้ เน้นไปที่กองทัพเรือ กองทัพอากาศ ขีปนาวุธ และก็อากาศยานไร้คนขับหรือโดรน นี่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางยุทธการที่เน้นการสู้รบระยะไกล ใช้ขีปนาวุธ และก็เทคโนโลยีมากกว่าการส่งฐานราบเข้าไปในสมรภูมิเหมือนในอดีตครับ
ใช่ครับ นักวิเคราะห์ทางทหารบอกว่า โดรนจะเป็นอาวุธใหม่ในสงครามนับจากนี้ เช่นในสงครามรัสเซียยูเครน ฐานราบและรถถังจำนวนมากต้องย่อยยับ เพราะถูกโจมตีด้วยโดรนที่ราคาไม่แพงและควบคุมได้จากระยะไกล ลดการสูญเสียกำลังทหาร ส่วนในสงครามอิสราเอลอิหร่านก็ยิ่งเห็นได้ชัดว่าใช้ขีปนาวุธเป็นส่วนใหญ่ ดังนั้นการสวนสนามที่กรุงปักกิ่งก็ได้แสดงให้เห็นว่าจีนได้เตรียมพร้อมสำหรับยุทธการที่แตกต่างไปจากสงครามโลกอย่างมากเลยครับ
ครับ พอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในวันนี้เราได้เล่าถึงเบื้องหลังทางประวัติศาสตร์ของงานรำลึกชัยชนะในสงครามต่อต้านญี่ปุ่น แล้วก็สงครามโลกครั้งที่สอง ที่จีนเพิ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งก็มีนัยยะทั้งทางภูมิรัฐศาสตร์ และก็สถานะของประเทศจีนในทุกวันนี้ ที่แตกต่างแล้วก็พลิกโฉมไปจากเมื่อ แปดสิบ ปีก่อนอย่างมากมายเลยทีเดียวครับ
หากคุณผู้ฟังสนใจเรื่องราวต่างๆในมุมมองของโลกตะวันออก สามารถติดตามพอดแคสต์บูรพาไม่แพ้ในช่องทางต่างๆ ทั้งผ่านแอปพลิเคชันพอดแคสต์บนโทรศัพท์มือถือ ผ่านทาง YouTube รวมถึง TikTok และเราก็ยังมี Facebook บูรพาไม่แพ้ ที่มีข่าวและบทความที่น่าสนใจด้วยครับ โดยคุณผู้ฟังเพียงแต่ค้นหาคำว่าบูรพาไม่แพ้ครับ รายการวันนี้หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บูรพาไม่แพ้ มองทุกเรื่องราวของโลกผ่านสายตาและภูมิปัญญาตะวันออก